สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับวันนี้นะครับจะพามาชมวัดอโศการามนะครับอยู่แถวเทศบาลบางปูนะครับ มีพื้นที่ถึงห้าสิบสามไร่นะครับประวัติก็คือ มีมาตั้งแต่พศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ วันนี้สองห้าหกเจ็ด อยู่ประมาณเจ็ดสิบปีแล้วนะครับวัดนี้เนาะ อย่างที่ทราบก็คือถ้าบอกว่าวัดนี้คือวัดอะไรนะครับถ้าพูดถึง พระสุทธิธรรมรังสีนะครับหรือพ่อรี ธรรมทโรนั่นเองนะครับผมนะครับ ทำไมจึงเรียกว่าวัดอโศการามนะครับเพราะว่า วัดนี้จะมีนะครับ เหมือนเสาหินอโศกนะครับคอยดูนะครับ นะครับ อยู่ตรงนั้นเนาะอยู่ตรงนั้นครับ อากาศร้อนมากนะครับนี่นะครับ นะครับ นี่คือสถานที่จะไปดูนะครับ รูปพระเจ้าโศกมหาราชนะครับ ถ้าพระเจ้าโศกมหาราชที่นู่นนะครับก็จะมีสิงห์นะครับเป็นตัวแทนของพระเจ้าโศกมหาราชนะครับ สถานที่นี้ก็มีสิงห์อยู่ข้างหน้านะครับ นะครับ น่านี่คือรูปพระเจ้าโศกมหาราชนะครับ เจ้าโศกมหาราชนะครับ ลมรื่นดีมากครับ นี่คือพระเจ้าโศกมหาราชนะครับ นี่คือเสาหินนะครับ ที่ ทำไว้นะครับให้ ให้เห็นนะครับก็คือเสาหิน นะครับ อโศกมหาราช เสาหินอโศกนะครับ นี่คือเสาหินอโศกนะครับ โน่นเลยนะครับ พื้นที่วัดกว้างมากนะครับผมเดินไม่ทั่วถึงเลยนะครับ โบสถ์ใหญ่ๆข้างในก็มีนะครับ ร่มรื่นมาก กุฏิพระอยู่ ทำเหมือนหมู่บ้านเลยนะครับเหมือนหมู่บ้านจัดสรรเลยนะ ตอนแรกผมเห็นผมถามว่าอันนี้วัดเหรอนะฮะเพราะว่า ผู้ที่มีศรัทธาก็มาสร้างในที่ดิน อันมากมายนะครับคล้ายๆหมู่บ้านจัดสรรไว้เป็นกุฏินะครับ ตอนนี้ ก็เห็นภิกษุต่างๆก็ขึ้นไป ศาลาใหญ่นะครับน่าจะทำเตรียมทำวัดนะฮะ ครับ พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ มีอุปการะต่อชาวพุทธใน ชมพูทวีปมหาศาลเลยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีท่าน ท่านมีอยู่หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานประมาณสองร้อยปีนะครับ หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานประมาณสองร้อยปีนะครับก็มีพระเจ้าอโศกนะครับ มาสานต่อแล้วก็ สร้างบารมีความยิ่งใหญ่นะครับนะครับนำ ทูตมาเผยแผ่นะฮะ ศาสนาพุทธจนถึงแผ่นดินไทยเรานะครับ ท่านมีอุปการะมากนะครับต่อศาสนาพุทธนะครับ ดังนั้นวัดนี้ก็เลยได้ชื่อว่าวัด อโศกอโศกานะครับ อโศการามนะครับ เป็นที่มามาจากแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้จะ เป็นลักษณะเหมือน เจดีย์หลายยอดนะครับเจดีย์หลายยอดนะครับ เจดีย์สีขาวนะครับ อ่าเรียกว่าสวยงามมากทีเดียวอันนี้ก็เป็น ภาพที่อยู่ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ นะครับ ถ้าเห็นแบบนี้ก็เรียกว่าวัดอโศการามนะครับ แดดร้อนทีเดียวนะฮะวัดอโศการาม นะครับ นี่แหละครับ ชื่อชื่อว่า พระทุ ตังคะเจดีย์นะครับ พระทุตังคะเจดีย์นะครับเขาล็อกประตูไว้นะครับ ให้เห็นประมาณนี้เนาะ นะครับ ตรงนี้จะเป็นน้องช้างกับน้องสิงห์นะครับ น้องเขาจะร้อนก่อนนะฮะ โอ้นะฮะ งาหักข้างหนึ่งนะครับผมนะฮะ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ นะครับที่ บอกได้เลยว่านะครับวัดนี้เป็นนิกายธรรมยุตนิกายนะครับ ซึ่งจะเน้นภาคปฏิบัตินะครับ นี่คือพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับของการ ใช้เป็นที่นะครับเดินจงกรมนะครับ ดูพื้นที่นะครับที่ใช้แบบหญ้าเทียมนะครับ มาปูแบบนี้ก็คือ ที่ให้นะครับผู้ที่ปฏิบัติมายืนเดินจงกรมนะครับ นะครับส่วนข้างบนใครจะนั่งสมาธิ นะครับก็จะอยู่ด้านบนนะครับด้านบน อ่า นู่นเลยนะครับด้านบนนู้นนะครับผม ไปนั่งสมาธิมาแล้วนะครับ พอไปแล้วมันเย็นสบายมากนะครับ ซึ่งผมเดินไปหลายจุดมากครับแต่ว่ากล้องมันร้อนนะฮะจึงถ่ายไม่ได้นะครับเพิ่งมาถ่าย ส่วนที่เห็นอยู่นั้นก็คือนะครับ วิหารสุทธิธรรมรังสีนะครับ ตั้งแต่พศสองห้า สองเจ็ด สองห้า สามศูนย์นะครับที่ใช้เป็นเวลาในการก่อสร้างนะครับขนาดใหญ่นะเมื่อกี้ผมขึ้นไปแล้วนะครับ นะครับ